สายย่อ
ท่านนิโคโอนน่ะเหรอ เป็นโกจูจ้า เทเกอร์ซอสสีน้ำเงินนั่นก็ ไม่นะ ริบบิ้นจัง คืนน้องสาวของฉันมา คืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะคะ
น้องสาวเหรอ
ที่จริงแล้วช่วงนี้ ฉันมัวแต่ไปใส่ใจน้องสาวตลอด คราวนี้ฉันเลยอยากจะ มอบรอยยิ้มให้เด็กคนนั้น
เด็กคนนั้นน่ะเหรอ น้องสาวเธอ
ยายหนูบูเก้เราถอยก่อนเถอะ